กกสนั้นได้ ออกกฎว9ว10ว11ว12แสดงว่าดูถูกตัวเอง ตั้งเป้าหมายต่ำ OKR เป้าหมายที่ถูกต้องของ OKR คือว่า ในคะแนนเต็ม10เนี่ย ถ้าได้7ได้8ถือว่าสุดยอด ถ้า90ทุกรอบถือว่าต่ำ
คนส่วนใหญ่ของผู้ประกอบวิชาชีพครู 70-80% เนี่ยอยู่ภายใต้กระทรวงศึกษาธิการ อยู่ภายใต้ตัว พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูฉบับนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราขยับเขยื้อนอะไรเนี่ย มันก็จะมีผลสะเทือนไปถึง
จนกระทั่งเราตอนนี้เราทำคู่ขนานกันทั้งในเรื่องของการจะกำหนดให้มีอปสเขต
แต่ถ้าท่านประสงค์ที่จะเลือกในสาขาที่แตกต่างจากที่ TPA มีนะคะ ก็ให้ท่านเนี่ยดำเนินการโดยการยื่นคำขอ